วันนี้ป้าจะพาทำ ไก่ต้มขมิ้นจ้ะ ไก่ป้า นี่โลฝานะป้าใส่ตับไก่ด้วยนะ นี่ไก่ แล้วก็ เครื่องที่จะต้มมี นี่ขมิ้นนะ ขมิ้นป้าใช้อยู่แง่งใหญ่ๆเนี่ย1แง่ง แล้วก็แง่งเล็กๆอีก2แง่ง แล้วก็มี ตะไคร้ซอย หอมบุบ รากผักชีข่าซอย แล้วก็ใบมะกรูดฉีก มีพริก ถ้าใครไม่กินเผ็ดหรือมีเด็กก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ เครื่องปรุงมี เกลือ นี่เกลือนะ เกลือ น้ำมะขาม ป้าไม่มีส้มแขกใส่น้ำมะขามนะจ๊ะ น้ำปลา ผงปรุง น้ำตาลตัดรส ครึ่งช้อนชา เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ เกลือจ้ะ เกลือ ป้าจะใส่แค่นี้ก่อนนะ ป้าจะปรุงลงไปเลยนะ เดี๋ยวป้าจะใส่ไก่ตาม น้ำปลาจ้ะ น้ำปลานะจ๊ะ ผงปรุงจ้ะ แล้วก็จะตามด้วยไก่นะจ๊ะ ไก่จ้า ตับไก่จ้ะ ใส่ลงไปด้วยกันเลย เดี๋ยวป้าขอไปล้างมือก่อนนะ ใส่เครื่องแกงจ้ะ เครื่องต้ม ข่า รากผักชี รากผักชีแล้วก็ตะไคร้อันนี้ท่อน หอมบุบ อาจจะตำก็ได้นะ แต่ป้าบุบอ่ะ เดี๋ยวขอช้อนก่อน ตะไคร้ซอยจ้ะ ตะไคร้นี่ใช้ต้นเดียวนะ ต้นใหญ่มาก ต้นยาวๆ ต้นหนึ่ง หั่นแล้วปลายเขาเหลือก็เอามาทุบใส่ นี่จ้ะ แล้วใบมะกรูดยังไม่ใส่ ขมิ้นจ้ะ ขมิ้นใครจะซอยก็ได้นะ แต่ป้าใช้บุบเอา เพราะว่าซอยได้แบบ เสียงเขิงเหลืองไปหมด นี่จ้ะขมิ้น ห้ามคนนะ ห้ามคนเลยอะถ้าคนเดี๋ยวกินไม่ได้ ค่อยๆให้เขาค่อยๆเดือดไป ทำน้ำแบบไม่ค่อยๆเดือดเนี่ยมันจะดีอย่างไหม ความหวานของไก่เขาจะออกมาจากน้ำกระดูกเขาเนาะ แต่ถ้าเราไปเร่งไฟนะ เขาจะเดือดพล่านทีเดียวนะเนื้อไก่ก็จะแข็งนะ อย่างเงี้ยเนื้อไก่ยังไม่ค่อยแข็งจะนิ่มเนาะ มันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะ กับข้าวอะ น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลนะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะ แต่ป้าชอบใส่ ใส่นิดๆหน่อยๆเพื่อ ให้รสชาติเขาแบบ มันกลมกล่อมไง มันจะไม่เปรี้ยวโดดไม่เค็มโดดอะไรเงี้ย ก็จะใส่พริกลงไปเลยนะ ใส่พริกลงไปเลยจ้ะ ป้าทำแบบง่ายๆนะ คงไม่เหมือนคนใต้เขาเลยเนาะ ทำแบบง่ายๆของป้านี่แหละ ปรุงง่ายๆกินง่ายๆ แต่อร่อยนะ เนี่ย กินกับข้าวก็อร่อยนี่ รสน้ำเป็นกับแก้มยิ่งอร่อยหนักเลย แต่ป้าไม่กินนะของมันมาทุกอย่าง แค่ป้าเชียร์ เดี๋ยวจะชิมเนาะ ชิมก่อนจ้า น่ากินอยู่ ป้าจะขอเติมหน่อย ขอเติมเกลืออีกนิดนึง ปลายช้อนนะ นี่จ้ะ ปลายช้อน เพราะเมื่อกี้ป้าใส่ไม่เต็มช้อนชาดีป้ากลัวเค็ม เพราะว่าปลา เกลือบ้านป้าเขา เป็นเกลือนี่นะ เกลือเซเว่นนะ เค็ม เดี๋ยวน้ำมะขามยังไม่ใส่ เดี๋ยวไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนป้าปรุงรอบต่อไปนะ ใส่ใบมะกรูดจ้า ใบมะกรูดนะ แล้วก็น้ำมะขามจ้า มะขามป้ามาใส่ เตรียมเอาไว้ 3 ช้อนเนาะ มะขามข้น เดี๋ยวขอชิม ชิมจ้ะ ใส่น้ำมะขามแล้วชิมจ้ะ ชิมก่อนไม่ได้ค่อยเติม พอดีเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ ป้าพอแค่นี้นะ ป้าใส่น้ำครึ่งหม้อเพราะว่า ป้าจะเอามาซดน้ำ นะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือชอบก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ป้าขอจบคลิปแค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ